GMMTV ร่อนแถลงการณ์หลัง4หนุ่ม F4 เจอสื่อไต้หวันแฉ GMMTV ร่อนแถลงการณ์หลัง4นักแสดงชายจากซีรีส์ F4 Thailand ไบร์ทวชิรวิชญ์ วินเมธวิน ดิวจิรวรรตน์ และนานิหิรัญกฤษฎิ์ ถูกสื่อมวลชนไต้หวันหลายสำนักลงข่าวติติงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ไม่มีความเป็นมืออาชีพ โดยอ้างว่าสี่หนุ่มมาสัมภาษณ์ไม่ตรงเวลานัดหมาย และไบร์ทวชิรวิชญ์ยังกินขนม ระหว่างให้ที่สื่อมวลชนถ่ายรูปและสัมภาษณ์ด้วย โดยทางต้นสังกัดได้ชี้แจงว่าเหตุที่มีการสัมภาษณ์ล่าช้าของทีมนักแสดงเนื่องจากไฟบิน delay โดยทางผู้จัดงานได้แจ้งให้สื่อมวลชนทราบแล้ว ส่วนพฤติกรรมการทานขนมระหว่างสัมภาษณ์ของนักแสดงชายไบร์ทวชิรวิชญ์เป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดทำให้ตัวนักแสดงชายเข้าใจผิดคิดว่ายังไม่เริ่มการถ่ายทำ